The next train will arrive in thirty seconds.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะบีบี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะนั่งตั้งแต่สถานีสามัคคีนะคะไปจนถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะเพื่อนๆก็จริงๆบีบี้ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมากันแล้วนะคะก็แบ่งเป็นสองคลิปเนาะซึ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูน้องนมเย็นนี่มีสามสิบสถานีนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะให้อยู่ภายในคลิปเดียวกันได้บีบี้ก็เลยตัดแบ่งเป็นสองคลิปนะคะในแต่ละสิบห้าสถานีนั่นเองนะคะเพื่อนๆและบีบี้ก็ได้มีการบอกจุดเชื่อมสำคัญในแต่ละสถานีแล้วว่าที่ไหนไปต่อที่ไหนบ้างนะคะเพื่อนๆก็มาชมกันต่อในคลิปนี้ซึ่งบีบี้ก็จะเดินทางกันไปที่ศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะก็ นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั่นแหละค่ะช่วงนี้ก็ให้บริการฟรีนะคะ ให้บริการฟรีเนี่ยตอนแรกถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะคะข่าวดีไปจนถึงขยายไปเลยนะคะฟรีตั้งแต่วันที่ถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆก็มารีบนั่งกันนะคะเผื่อแบบ อ่าให้มันคุ้มค่าเนาะประหยัดเงินเราได้เลยเนาะในระยะเดือนกว่าๆเนาะเพื่อนๆเนาะประมาณนี้นะคะ
สนามบินน้ำก็จะลงกรมพลาธิการนะคะ อยู่บริเวณหน้ากรมพลาธิการ ไปซอยทานสำริดก็ได้ แล้วก็จะไปสลากกินแบ่งรัฐบาลนู่นอยู่ตรงนู้นนะ ที่ชี้ไปอะ ไปสลากกินแบ่งไปปปชได้ค่ะ
สนามบินน้ำ
แต่แนะนำว่าให้ขึ้นรถนะต้องนั่งรถต่อไป วันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันที่สองบีบีก็นั่งมาตั้งแต่สนามเอ่อสามัคคี จะไปศูนย์ราชการนนท์นะคะ นั่งเล่นๆนี่แหละ ในคลิปนี้นั่งเล่นๆอย่าลืมไปชม part หนึ่งกับ part สองนะคะที่บีบีไปตั้งแต่ศูนย์ราชการนนท์ part แรกนะคะศูนย์ราชการนนท์ไปถึงสถานีราชภัฏพระนครและ part ที่สองต่อจากกันเลยก็คือวัดพระศรีมหาธาตุไปจนถึงมีนบุรีนะคะ
สถานีต่อไป
วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
สถานีแคราย Next station แคราย
แครายอย่างที่บีบี้บอกนะคะก็ เป็นแยกของแครายนะคะ แล้วก็ไปลงที่เอ่อโลตัส แครายได้นะคะหน้าโลตัสแคราย แถวนี้ก็จะเป็น โรงเรียนสันติวันอยู่ใกล้ๆกับอ่า โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมนะคะ ซอยเทพพนมอย่างเงี้ย หรืออยู่บริเวณแคทนะคะ นี่ฮะอันนี้เป็นแคท โทรคมนาคมใช่ไหมแคท อ่า เนี่ยค่ะ เมื่อคลิปก่อนนะบีบี้เคยพาเพื่อนๆมาเข้าหลังลัดซอยเนี้ยไปอะค่ะแล้วก็ไปออกศาลากลางอุ้ยน้องนมเย็นสวนทาง นะคะ แถวนี้เป็นแถวที่บีบี้คุ้นเคยมากเพื่อนๆ นี่ค่ะโลตัสแคราย อยู่ตรงนี้เลย โอ้บีบี้ไปจนถึงมีนบุรีนี่คือคุ้มมากข้างหน้านั้นก็จะเป็น เอส บี เอ ซี ที่บีบี้บอกนะคะ
แคราย
ไปลงที่สา ศูนย์ราชการนนท์นะคะข้างหน้า เอส แบค เลยบางคนเรียน เอส แบค ก็สบายนะคะนั่งรถไฟฟ้าไปกลับ แคราย อันนี้ก็จะเป็นป้ายไฟ มีสามสิบสถานีนะคะทั้งหมด สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรอะค่ะยาวเลยนะตั้งแต่ศูนย์ราชการนนท์ไปจนถึงเอ่อมีนบุรีเพราะว่าบีบี้ไปมีนบุรีมาเมื่อวานแล้ว วันนี้ก็มานั่งอีกเพราะมันฟรี ฟรีจนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวานะเพื่อนๆอย่าลืมมานั่งเล่นกันนะแล้วมาอวดกันมาคุยกันในคอมเมนต์ ทีนี้ก็ถึงสุด ทางแล้ว พี เค ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ราชการนนท์ก็สามารถที่จะเป็นไปเชื่อมต่อสายสีม่วงได้จะไปเตาปูนอะไรอย่างเงี้ยบางใหญ่อย่างเงี้ย
สถานีต่อไป สถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station Nonthaburi Civic Center Terminal Station Interchange with M R T Purple Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train.
เนี่ยเวลาที่บี บี้จะไปทำธุรกรรมแถวศาลากลางอย่าง เงี้ย
Thank you.
ก็นั่งรถไฟฟ้าไปเลย นะคะ เนี่ยแล้วก็ไปลง ข้างหน้านี้ก็จะเป็น เอส แบค นะคะ เป็นวิทยาลัยของสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีค่ะแล้วก็ข้างๆนั้นกันก็จะเป็น เอส พนาดแครายนะคะคุ้นเคยมาก เห็นสถานีแครายมันอยู่ใกล้กันมากเลยเนาะแต่เขาก็นับเป็นสถานีสถานีนะ เออ นี่เอสพนาดแครายถึงแล้ว
ศูนย์ราชการนนทบุรี นนทบุรี Civic Center.
อันนี้บีบี้ก็ทำคลิปเฉพาะสำหรับคนที่มาเที่ยวสุ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
ป่ะลง
ขอความกรุณาผู้โดยสาร
นี่นะคะ
And allow other passengers to exit the train.
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ นี่สถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้า Interchange with เอ็ม อาร์ ที Purple Line สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้บีบี้ก็อยู่กันที่บริเวณชานชาลาของศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ ที เค ศูนย์หนึ่ง ค่ะ สถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงนะคะ ก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อสายสีม่วงได้นะคะ บางคนอาจจะอยากไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเตาปูนหรือไปบางใหญ่ก็ จุดนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญของเอ่อสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะ
Please queue up behind the yellow line and allow
นี่
passengers to exit. กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง
นี่โอ้ยรถ น้องม่วงกับน้องนมเย็นเจอกันแล้ว
Attention, please queue up behind the
ม่วงกับนมเย็นเจอกัน
and allow passengers to exit the train. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
ป่ะ
กรุณาเข้าแถวรอและวาง behind the yellow line
อันนี้ก็เป็นแผนผังนะคะของสถานี ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะของสถานีสายสีชมพู นะคะ
ผู้โดยสารออก ขอบคุณค่ะ Attention,
น้องนมเย็น
queue up behind the yellow line
ข้างหน้านั้นก็จะเป็นศาลากลางนะคะ
to exit the train first. Thank you.
นี่น้องนมเย็นสวยมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอ
ป่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมสกายวอล์กในอนาคต แต่เขายังไม่ได้เปิดนะ นะคะ มันจะอยู่ใต้ข้างล่างเนี่ย เนี่ย
Please queue up
สามารถที่จะเดินเชื่อมไปได้เลย เพราะว่ามันจะได้มีความสะดวกสบายให้กับคนที่อยากจะเชื่อมต่ออย่างเช่นเรามาลงศูนย์ราชการนนท์ที่สายสีชมพูใช่ไหมแล้วเราจะไปเตาปูนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทางเชื่อมสกายวอล์กอยู่ด้านล่างอะ แต่น่าจะยังไม่เสร็จตอนนี้นะคะ โอเค
Please queue up behind the yellow line
ป่ะ
and allow other passengers to exit the train. Thank you.
รถก็วิ่งอยู่ข้างล่าง เรามาดูกันว่าทางเข้าทางออกเขาไปตรงไหนกันบ้าง นี่นะคะ ทางออก ดูประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตามนี้ค่ะ ถ้าจะไปสีม่วงก็ต้องไปทางซ้าย แล้วก็ออกตรงนี้ก็จ่ายที่จำหน่ายตั๋ว ก็ไปสิคะไม่มีใครห้าม นี่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวบีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ